อะไร ทำอะไร สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำพึ่งสิริมาดานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Mystery Files ไฟลึกลับนักฆ่าที่เพิ่งจะนำมาเล่าในวันนี้ เพิ่งจะพาย้อนกลับไปในช่วงกลางยุค 80 มีสาวสวยผมบลอนด์คนหนึ่งเธอชื่อว่า michelle Martinko เธอก็ไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าอย่างมีความสุข แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าการที่เราไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าที่มีผู้คนเยอะแยะมากมาย ดูจะเป็นสถานที่ที่น่าจะปลอดภัย แต่มันกลับกลายเป็นสถานที่สุดท้ายที่ทำให้เธอเนี่ยไม่ได้กลับไปบ้านของเธออีกเลย และการสืบสวนนี่ก็ยาวนานล่วงเลยมาจนถึง 39 ปี แต่ทุกอย่างเนี่ยก็คลี่คลายลงได้จากเทคโนโลยีการตรวจสอบ DNA แล้วก็ฐานข้อมูล DNA ดิบจากเว็บไซต์สาธารณะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำการตรวจสอบกันด้วยวิธีที่ซับซ้อนจนน่าปวดหัวมากๆเลยค่ะ แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่เขาก็ทำสำเร็จ เกิดอะไรขึ้นกับ michelle Martinko สาวสวยผมบลอนด์คนนี้ ถ้าอยากรู้เข้าไปรับชมในคลิปได้เลยค่ะ มิเชล มาเรีย มาติงโก ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเธออายุ 18 ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมปี 1961 ที่ซีดาราปิด ไอโอวา สหรัฐอเมริกา เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ 2 ของรัฐไอโอวาเลยค่ะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำซีดาทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเยอะมากๆเลยมิเชลมีพี่สาวหนึ่งคน เธอเป็นลูกสาวคนรองของคุณพ่ออัลเบิร์ตเอฟ แล้วก็คุณแม่เจเน็ต มาติงโก ตอนที่มิเชลอายุ 12 ขวบ เธอเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกสันหลังคด ดังนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยต้องใส่เหล็กดัด ดามตั้งแต่คอไปจนถึงสะโพก เธอก็เลยจะไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนเด็กคนอื่นๆ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับเธอ แต่พอเธออายุ 14 เขาก็ถอดเหล็กดัดออก เธอก็เลยได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติทั่วไป เอกลักษณ์ของมิเชลก็คือเธอเนี่ยจะเป็นสาวผมบลอนด์หน้าตาสะสวย เรียนเก่ง เธอดูเป็นคนเงียบๆ แต่มีเสน่ห์ แถมเธอเนี่ยยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย เธอรักในเสียงดนตรีมากๆ จนมันทำให้เธอเนี่ยได้เข้าร่วมเป็นนักร้องประสานเสียงหญิงของโรงเรียนมัธยมซีดาราปิดส์เคนเนดี ดังนั้นแล้วเนี่ยมิเชลเธอก็จะไปเข้าร่วมแสดงการร้องประสานเสียงตามคอนเสิร์ตหรือละครเวทีต่างๆ ในเมืองที่เธออาศัยอยู่และละแวกใกล้เคียง มิเชลเนี่ยเธอวางแผนที่จะไปเรียนต่อเกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในที่ Iowa State University หลังจากที่เธอเนี่ยเรียนจบมัธยมปลาย แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่เธอเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้สานความฝันของเธอให้เป็นจริง เพราะว่าในช่วงเย็นของวันที่ 19 ธันวาคมปี 1979 หลังจากที่เธอเนี่ยไปเข้าร่วมงานเลี้ยงนักร้องประสานเสียงที่โรงแรมเชอราตัน มิเชลเนี่ยเขาอยากได้เสื้อโค้ทกันหนาวตัวใหม่ค่ะ เขาก็เลย plan ว่าจะไปช้อปปิ้งต่อที่เวสเดลมอลล์ ซึ่งเวสเดลมอลล์เนี่ยมันก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ไม่ถึง 2 สัปดาห์ มิเชลเนี่ยเธอก็ถามเจนแฮนเซนเพื่อนสนิทของเธอว่าเอ้ยเจนเธออยากจะไปด้วยกันไหม ฉันจะไปช้อปปิ้งที่เวสเดลมอลล์ที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ย แต่เจนเนี่ยเธอตอบกลับไปว่าฉันมีการบ้านที่ยังต้องทำค้างไว้อยู่ ต้องรีบกลับไปทำ เธอไปคนเดียวได้ไหม ด้วยความที่เธอนี่อยากจะได้เสื้อโค้ทกันหนาวตัวใหม่ เธอก็เลยขับรถไปที่เวสเดลมอลล์คนเดียว พร้อมกับมีเงินอยู่ในกระเป๋า 180 ดอลลาร์ หรือว่าก็ราวๆ 5,400 บาทนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะไปช้อปปิ้ง เมื่อเธอไปถึงที่นั่นเนี่ย เธอก็แวะดูนั่นดูนี่เรื่อยเปื่อยอะนะคะ ตามภาษาผู้หญิงที่ไปช้อปปิ้ง แล้วเธอก็ไปแวะหาเพื่อนของเธอที่ทำงานที่นั่น พูดคุยกันอยู่สักพัก และในวันนั้นเนี่ย เธอก็เจอกับแอนดี้แฟนเก่าของเธอที่นั่นอีกด้วย มีคนเห็นมิเชลครั้งสุดท้ายที่หน้าร้านเครื่องประดับ ตอนประมาณ 2 ทุ่ม แล้ววันนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้กลับบ้านค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ของเธอเนี่ยก็รอลูกสาวกลับบ้าน แต่ดูเวลาตีสองละ ลูกสาวก็ยังไม่กลับมาสักที เขาเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลมากๆ ก็เลย รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ออกไปตามหาให้ในทันที ซึ่งเพิ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า นั่นเป็นปี 1979 สมัยนั้นเนี่ยไม่ต้องรอให้คนหายครบ 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่เขาก็ออกไปตรวจสอบดูให้แล้ว พอเวลาประมาณตีสี่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปพบเข้ากับรถของมิเชล จอดอยู่ที่ลานจอดรถเวสเดลมอลล์ บริเวณด้านหลังร้านเพนนี พอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็เปิดประตูรถเข้าไปดู พอเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็พบกับร่างอันไร้วิญญาณของมิเชล นอนหงายพิงเอนกายอยู่บนเบาะผู้โดยสารด้านหน้า เธอถูกแทงจนเสียชีวิต มิเชลเนี่ยเธอใส่ชุดเดรสสีดำคลุมด้วยผ้าขนกระต่ายที่มีคราบเลือดเลอะเปื้อนเต็มไปหมด และเธอก็ยังสวมต่างหูแล้วก็แหวนอีก 3-4 วง กระเป๋าตังของเธอยังคงอยู่ เธอไม่ได้โดนปล้น เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตรวจสอบในรถแล้วก็บริเวณรอบๆรถ แต่ก็ไม่พบอาวุธในที่เกิดเหตุ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพบรอยถุงมือยางที่คราบฝุ่นบริเวณด้านนอกรถ นั่นก็แปลว่าคนร้ายเนี่ยเขาวางแผนแล้วก็เตรียมตัวมาอย่างดี เพื่อที่จะปกปิดรอยนิ้วมือของเขา เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบโทรแจ้งคุณพ่อกับคุณแม่ของมิเชลในทันที ผลชันสูตรเนี่ยพบว่าเธอถูกแทงเข้าไปที่ใบหน้า ลำคอแล้วก็หน้าอก รวมทั้งหมด 21 บาดแผล และยังพบบาดแผลป้องกันตัวที่มือของเธออีกด้วย มิเชลเนี่ยเธอพยายามต่อสู้กับคนร้ายเพื่อที่จะมีชีวิตรอด เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่สามารถระบุได้ว่าเธอเนี่ยถูกอาวุธอะไรทำร้าย เขาบอกได้แค่เพียงว่าเธอถูกบางสิ่งที่เป็นปลายแหลมแทงเข้าไปในร่างกายของเธอ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่แน่ใจว่ามันใช่มีดหรือเปล่า และก็ไม่ทราบขนาดและก็ความยาวของมันอีกด้วย และเขาก็สันนิษฐานว่าเธอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตราว 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม มิเชลเนี่ยเธอไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าถูกปล้น จากจำนวนแล้วก็บาดแผลที่ถูกแทงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาอธิบายว่าน่าจะเป็นเหตุผลส่วนบุคคลมากกว่า คนร้ายเนี่ยน่าจะโกรธแค้นมิเชลเป็นการส่วนตัว และเจ้าหน้าที่ยังเชื่อว่าการฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในรถ เขาให้เหตุผลว่าบริเวณด้านนอกรถและทางเท้าเนี่ยมันไม่มีคราบเลือดอยู่เลย เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ตั้งสมมติฐานว่ามิเชลเธอน่าจะเปิดรถด้วยตัวของเธอเองนั่นแหละ แล้วเธอก็เข้าไปนั่งในรถสตาร์ทเครื่องวอร์มรถเพื่อที่จะไล่น้ำแข็งจากกระจกอะค่ะ แล้วเธออาจจะลืมล็อกรถ คนร้ายเนี่ยก็เลยเปิดรถเข้ามา แล้วก็ผลักเธอไปที่เบาะนั่งผู้โดยสาร แล้วก็ทำร้ายเธอ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็แถลงข่าวค่ะ ขอความร่วมมือให้ใครก็ตามที่จอดรถอยู่บริเวณใกล้เคียงรถของมิเชล หรือว่าใครที่เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยมาให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ในช่วงเวลาหลังจากเกิดเหตุ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ลือกันว่ามิเชล เธอได้รับโทรศัพท์ก่อกวนก่อนที่เธอจะเสียชีวิต แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เพิกเฉยไม่ได้สนใจต่อข้อมูลเหล่านั้นค่ะ เจ้าหน้าที่เขาไปนำตัวเด็กวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่มีคนเห็นว่าเขาเนี่ยถือมีดที่ห้างสรรพสินค้าในคืนวันเกิดเหตุ แล้วก็พนักงานชายที่เคยมีประวัติพฤติกรรมถ้ำมองนะคะ มาสอบปากคำแล้วนำตัวสองคนนี้ไปเข้าเครื่องจับเท็จอีกด้วย แต่ทั้งสองคนก็ผ่านเครื่องจับเท็จแล้วก็ถูกตัดออกจากผู้ต้องสงสัยอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มองหาคนใกล้ตัวค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเชื่อว่าแรงจูงใจมันน่าจะมาจากคนที่โกรธแค้นมิเชลเป็นการส่วนตัว ดังนั้นเขาก็มองหาคนใกล้ตัวมิเชลค่ะ คนแรกก็คือคนที่เดทกับมิเชลในช่วงเวลาดังกล่าว ไมค์ไวลิก เขานำตัวไมค์เนี่ยค่ะมาสอบปากคำ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเชื่อว่าไมค์เนี่ยจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร เขาก็เลยสอบปากคำไมค์อย่างเข้มข้นเลย เขานำรูปถ่ายสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็รูปศพของมิเชลเนี่ยวางบนโต๊ะหน้าไมค์ แล้วก็เค้นถามเขา ตัวไมค์เองเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกกดดันมากๆ แต่ว่าเขามีหลักฐานที่อยู่มายืนยันความบริสุทธิ์ของเขาอะนะคะ ซึ่งในวันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ที่เมืองซีดาราปิส เขาไปทำธุระที่อื่นนอกเมืองอะนะ เขาก็เลยถูกตัดออกจากผู้ต้องสงสัยไป ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็กลับมาหาแฟนเก่าของมิเชล ซึ่งแฟนเก่าของมิเชลเนี่ยน่าสงสัยมากๆเลยเพิ่งอ่านแล้วเพิ่งยังสงสัยเขาเลยค่ะ เขาชื่อว่าแอนดี้ไซเดลจำได้ไหมคะ เขาเจอกันในห้างสรรพสินค้าในคืนวันเกิดเหตุ แอนดี้กับมิเชลเนี่ยเขาคบหากันมา2ปีแล้วก็เลิกลากันไป สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากมิเชลเขาไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับแอนดี้ และมิเชลเองเนี่ยเธอก็บอกกับเพื่อนของเธอว่าแอนดี้เนี่ยเขาดูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ แต่ตัวแอนดี้เองเนี่ยเขาไม่อยากจะเลิกกับมิเชลนะคะ เขาก็คอยแอบตามเธอทุกย่างก้าวเลย คอยเฝ้ามองว่าเธอทำอะไร เธอไปไหนและไปกับใคร พอมิเชลไปเดทกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย แอนดี้เขาก็จะไปถามเพื่อนของมิเชลว่าทำไมมิเชลถึงไปเดทกับผู้ชายคนนั้นล่ะ แน่นอนว่าน่าสงสัยขนาดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปนำตัวแอนดี้มาสอบปากคำค่ะ แอนดี้เขาก็บอกว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเจอกับมิเชลจริงๆ แต่หลังจากที่ห้างปิดแล้วเนี่ยเขาก็รีบกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ซึ่งคุณแม่ของเขาเนี่ยก็ เป็นพยานยืนยันให้เขานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าคุณแม่ของแอนดี้เนี่ยพูดมากเกินไป ก็เขาอยากจะปกป้องลูกชายเขาอะนะคะ และสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เขาสงสัยในตัวแอนดี้มากขึ้น ก็คือในวันงานศพของมิเชล แอนดี้เขาดูมีอารมณ์มากๆ สะอื้นเล็กน้อย แล้วก็โอบแขนของมิเชล เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยแทบจะเข้าไปอยู่ในโลงศพกับมิเชลอยู่แล้ว แล้วเขาก็พูดกับเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่า ในช่วงเวลาก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอรักใคร เธอรักฉันหรือว่าเธอรักไหม ดูน่าสงสัยไหมล่ะคะ ผู้คนในเมืองนั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็สงสัยในตัวเขามากๆ แต่ก็ไม่มีหลักฐานทางกายภาพอะไรเพื่อที่จะไปเอาผิดเขานะคะ แล้วหลังจากที่เขาจบโรงเรียนมัธยมปลาย เขาก็ออกจากเมืองซีดาราปิดไป เพื่อที่จะไปเข้าร่วมกองทัพเรือ 5 เดือนหลังจากการเกิดเหตุฆาตกรรมมิเชล ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ย เธอขับรถไปที่ลานจอดรถ เพื่อที่จะไปตรวจสอบดูรถของลูกสาวเธอ แต่เธอเนี่ยไปเห็นรถของมิเชล ที่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับที่เปิดอยู่ เธอเนี่ยไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี้ยจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า เพราะว่าที่เธออ่านในข่าวเวลาฆาตกรรมก็คือเวลา 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน แต่เวลาที่เธอเห็นผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลา 2:00 นแล้ว ในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1980 หรือ 1 ปีต่อมา เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ปล่อยภาพร่างคอมโพสิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นฆาตกรในคดีของมิเชลออกมา เพิ่งจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ ภาพร่างคอมโพสิตเนี่ยก็คือการที่เจ้าหน้าที่เขานำพยานผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งสองคนเนี่ยมาสะกดจิตเพื่อรำลึกถึงความทรงจำในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วก็รวบรวมข้อมูลลักษณะของคนร้าย แล้วก็ให้ศิลปินเนี่ยสเก็ตภาพคนร้ายออกมา พยานเนี่ยเขาบรรยายว่าคนร้ายน่าจะอายุประมาณ 20 ต้นๆ หรือเป็นวัยรุ่นช่วงปลาย ผิวขาว สูงประมาณ 180 เซนติเมตร หนักประมาณ 75-80 กิโลกรัม ตาแล้วก็ผมของคนร้ายเนี่ยเป็นสีน้ำตาล แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปนำผู้ต้องสงสัยที่มีลักษณะใกล้เคียงกับรูปภาพสเก็ตของคนร้าย มาสอบปากคำมากกว่า100 คน แต่ก็ไม่ได้รับความคืบหน้าอะไรเลย จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตั้งรางวัลนำจับ 10,000 ดอลลาร์ หรือก็ประมาณ 300,000 บาทสำหรับใครก็ตามที่มาให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคนร้าย ในปี 1987 8 ปีหลังจากที่มิเชลเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจซีดาราปิดทีมใหม่เนี่ยเขาก็รื้อคดีกลับมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปสะดุดตาเข้ากับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง ชื่อว่าเดนิสลีแมคควีซึ่งเดนิสเนี่ยเขาเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวมาสอบสวนแล้วครั้งหนึ่งในช่วงที่มิเชลเสียชีวิตใหม่ๆ แต่ในครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ตั้งให้เดนิสเป็นผู้ต้องสงสัย และในครั้งนี้เนี่ยสาเหตุที่เดนิสเขาไปเตะตาต้องใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทีมใหม่ ก็เป็นเพราะว่าเดนิสเขาเคยบุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงในเมืองซีดาราปิดนั่นแหละค่ะ ในวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1979 ซึ่งมันเป็นปีเดียวกันกับที่มิเชลถูกฆาตกรรมนะคะ แล้วเขาก็เอามีดเนี่ยไปจี้คอเธอ แล้วก็ขู่เธอว่าจะฆ่าลูกของเธอถ้าเธอขัดขืน จากนั้นเนี่ยเขาก็จับเธอมัดมือไขว้หลัง แล้วก็ปิดปากของเธอด้วยผ้าเทป แล้วเขาก็ทำการข่มขืนและทารุณกรรมเธอ ซึ่งคดีนี้เนี่ยเดนนิสเขาได้ถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ แล้วก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำแล้วนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำตัวอย่างเส้นขนที่เก็บได้จากในรถของเดนิสในปี 1979 มาตรวจสอบเปรียบเทียบกับเสื้อคลุมขนกระต่ายของมิเชล แต่ผลเนี่ยมันก็ออกมาไม่ตรงกันค่ะ คดีนี้เนี่ยก็เป็น cold case ไม่สามารถปิดคดีได้ ล่วงเลยมายาวนานจนกระทั่งคุณพ่อกับคุณแม่ของมิเชลเสียชีวิตลงในเวลาไล่เลี่ยกัน คุณพ่ออัลเบิร์ตเนี่ยเขาเสียชีวิตในปี 1995 ส่วนคุณแม่เจเน็ตเนี่ยเธอก็เสียชีวิตลงในปี 1998 ในปี 2006 หลังจากที่มิเชลเสียชีวิต 27 ปี เจ้าหน้าที่ทีมใหม่เนี่ยเขาก็รื้อคดีนี้มาสืบสวนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ในทีมนี้เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่มิเชลเสียชีวิต เขาอายุเพียงแค่ 5 ขวบเท่านั้นเอง ในครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขานำเทคโนโลยีการตรวจสอบ DNA เข้ามาใช้ เขาก็เลยไปนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมาตรวจสอบใหม่ ก็พบว่าเลือดที่อยู่บริเวณเกียร์รถและบริเวณด้านหลังชุดที่มิเชลสวมใส่ในวันนั้นเนี่ย มันมี DNA ของผู้ชายปนเปื้อนอยู่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็นำตัวอย่าง DNA ไปป้อนในฐานข้อมูล DNA แห่งชาติ แต่ผลเนี่ยมันก็ออกมาไม่ตรงกับใครเลย นั่นก็แปลว่าคนร้ายไม่เคยมีคดีอาชญากรรมติดตัวเลย รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็นำตัวอย่าง DNA ของแอนดี้จำแอนดี้ได้ไหมคะ แฟนเก่าของมิเชล ซึ่งเขาเนี่ยน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆของคดีนี้เลย พอเจ้าหน้าที่เขานำตัวอย่าง DNA ของแอนดี้มาตรวจสอบ ผลมันก็ออกมาไม่ตรงเช่นกันค่ะ ในที่สุดแอนดี้เนี่ยเขาก็ล้างมลทินตัวเขาได้ การถูกเป็นผู้ต้องสงสัยที่ยาวนานของเขาก็ได้ถูกปลดล็อกสักที แล้วก็ยังมีคนหนึ่งค่ะ จำเดนนิสได้ไหมคะ ผู้ต้องสงสัยในปี 1987 เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็นำตัวอย่าง DNA ของเดนิสมาตรวจสอบ แต่ผลมันก็ออกมาไม่ตรงกันอีกละค่ะ แล้วต่อมาในปี 2012 เดนิสเนี่ยเขาก็เสียชีวิตในเรือนจำด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ เวลามันก็ผ่านล่วงเลยมาจนถึง 38 ปี ในปี 2017 เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ติดต่อไปที่พารากอนนาโนแลบ ซึ่งมันเป็นบริษัทในเวอร์จิเนียที่ให้บริการเกี่ยวกับฟีโนเปปไทด์ ฟีโนเปปไทด์ก็คือเทคโนโลยีการนำตัวอย่าง DNA มาสร้างเป็นรูปภาพ3มิติเสมือนจริง เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปนำตัวอย่าง DNA ของคนร้ายมาสร้างเป็นภาพ3มิติ ก็พบว่าเป็นชายผิวขาวที่มีผมสีบลอนด์และตาสีฟ้า ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าฆาตกรมีทรงผมแบบไหน เขาก็เลยจำลองแบบทรงผมมาทั้งหมด3แบบตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วเวลามันผ่านล่วงเลยมาตั้ง 38 ปีแล้วอะเนาะ ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยลองสร้างภาพจำลองของคนร้ายให้มีอายุมากขึ้น โดยจำลองภาพคนร้ายในวัย 50 ปีขึ้นมาด้วย แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำภาพจำลองนี้ไปเปิดเผยต่อสาธารณะในงานแถลงข่าว แต่ก็ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวค่ะ ไม่ได้รับความคืบหน้าอะไรเลย แล้ว1ปีต่อมาในปี 2018 เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยลองนำตัวอย่าง DNA ของคนร้ายไปป้อนในเว็บไซต์ GEDmatch ซึ่งเว็บไซต์เนี้ยมันคือเว็บไซต์สาธารณะที่ให้บริการฟรี ผู้คนเนี่ยก็มักจะนำตัวอย่าง DNA เข้าไปป้อนในเว็บไซต์นี้ แล้วเจ้าเว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะนำตัวอย่าง DNA ของเราไปเปรียบเทียบกับผู้คนเป็นล้านๆคนที่เคยมาป้อนข้อมูลไว้ในนี้ ซึ่งจุดประสงค์ของพวกเขาเนี่ยก็คือตามหาญาติพี่น้อง ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็บิงโก เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปพบเข้ากับ DNA ของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าแบรนดี้ เจนนิง เธอเป็นหญิงสาวชาวแคนาดาจากเกาะแวนคูเวอร์ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเชื่อว่า DNA ของแบรนดี้เนี่ยมีความเกี่ยวโยงกับผู้ต้องสงสัยในคดีของมิเชล เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็สร้างแผนภูมิต้นไม้ครอบครัวของแบรนดี้มา4ชุด โดยมีปู่ย่าตายายของเธอ และเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็นำมาเปรียบเทียบดูว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นลูกหลานคนหนึ่งในกลุ่มปู่ย่าตายายของแบรนดี้ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปค้นหาลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ของปู่ย่าตายายทั้ง4กลุ่มนี้มา ในที่สุดเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พบเข้ากับเจนนิส เบิร์น เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบเข้าไปสัมภาษณ์เจนนิสในทันที แล้วก็ไปขอตัวอย่าง DNA ของเธอมา ซึ่งเธอเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วผล DNA เนี่ยก็ออกมาว่าเจนนิสเนี่ยเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ และในที่สุดความพยายามของเจ้าหน้าที่ก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ กลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยแคบลงมาเหลือแค่เพียง3คนเท่านั้น เขาเป็น3พี่น้องตระกูลเบิร์นที่เติบโตขึ้นมาในแมนเชสเตอร์ ไอโอวา มีโดนัลด์ เคนเนต และก็เจอรี่เบิร์น เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปสะกดรอยตาม3พี่น้องตระกูลเบิร์น แล้วก็แอบเก็บตัวอย่าง DNA ของพวกเขาจากขวดน้ำหรือว่าเศษขยะที่พวกเขาใช้นั่นแหละค่ะ กลับมาตรวจสอบ แล้วหวยเนี่ยมันก็ไปออกที่เจอรี่ ผล DNA ของเขาเนี่ยมันไปตรงกับคราบเลือดที่อยู่บนชุดของมิเชล ในวันที่ 19 ธันวาคมปี 2018 เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปหาเจอรี่ในวัย 64 ปี เจอรี่เนี่ยเขาปฏิเสธนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักมิเชล และเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ห้างเวสเดลมอลล์ในคืนวันเกิดเหตุ เขาไม่เห็นเคยจำได้เลยว่าเขาเคยก่อเหตุอาชญากรรมไว้ตอนไหน เขาดูไม่มีพิรุธอะไรเลยนะคะ และสีหน้าเขาเนี่ยก็เรียบเฉยมากๆ แต่พอเจ้าหน้าที่ถามเขาว่า แล้วคุณอธิบายได้หรือเปล่า ว่า DNA ของคุณเนี่ยทำไมถึงไปอยู่ในที่เกิดเหตุ แน่นอนค่ะ เขาก็จำนนต่อหลักฐาน ในที่สุดเขาก็ถูกจับกุมตัว มาทำความรู้จักเจอรี่ลีนเบิร์นกันค่ะ เจอรี่เนี่ยเขามีประวัติตรงข้ามกับฆาตกรเลือดเย็นมากๆเลย เขาไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมใดๆเลย แถมเขาเนี่ยยังเป็นนักธุรกิจที่น่าเชื่อถืออีกด้วย เขาแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกัน3คน เจอรี่เป็นเจ้าของ Advanced Coating Concept ซึ่งเป็นธุรกิจเคลือบผงทางใต้ของแมนเชสเตอร์ ในตอนที่มิเชลเสียชีวิตเนี่ยเขาอายุ 25 ปี แต่พอเจ้าหน้าที่เขานำคอมพิวเตอร์ของเจอรี่มาตรวจสอบ ก็รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ สิ่งที่เขาค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต มันหมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงผมบลอนด์ที่ถูกทำร้ายร่างกาย ข่มขืน รัดคอแล้วก็ฆ่า รวมถึงเขายังค้นหาเกี่ยวกับการข่มขืนศพ และการกินเนื้อคนอีกด้วย ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปี 2020 เจอรี่เนี่ยเขาก็ถูกฟ้องในข้อหา first degree murder เจอรี่เนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับสารภาพนะคะ เขาก็ไปจ้างทนายมาสู้คดี พร้อมกับนำพยานมาด้วยหนึ่งคน เธอเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้าน DNA ทางนิติเวช เขาแย้งมาว่า DNA ของเจอรี่เนี่ยน่าจะไปติดอยู่บนชุดของมิเชลโดยบังเอิญ จากการเดินเบียดกันอะไรแบบนี้อะค่ะ แต่แน่นอนมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอก คณะลูกขุนเนี่ยเขาก็ปรึกษากันอยู่ 3 ชั่วโมง แล้วก็ตัดสินว่าเจอรี่เนี่ยมีความผิดจริง และในวันที่ 7 สิงหาคมปี 2020 เขาก็ถูกตัดสินให้มีความผิดจริง ในข้อหา first degree murder หรือว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็ไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า และถูกจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่รอลงอาญาและไม่สามารถขอทัณฑ์บนได้ เบิร์นเนี่ยเขาถูกขังอยู่ในเรือนจำแอนนาโมซา น่าเสียดายนะคะ ที่เจอรี่เนี่ยเขาไม่ได้สารภาพผิด เราก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมิเชลในคืนนั้นบ้าง แต่ดูจากพฤติกรรมที่เขาหมกมุ่นเกี่ยวกับผู้หญิงผมบลอนด์ที่ถูกทำร้ายร่างกาย การข่มขืนศพแล้วก็การกินเนื้อมนุษย์ เพิ่งคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะพยายามที่จะข่มขืนมิเชล แล้วมิเชลเนี่ยขัดขืน เขาก็เลยทำการฆาตกรรมเธออย่างโหดร้าย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเหมือนกันกับพึ่งหรือเปล่า เข้ามาคุยกับพึ่งได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ พึ่งจะรออ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ อ้อแล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีพึ่งไปไหนนะคะ วันนี้พึ่งมีร้านต่อขนตาดีๆ จะมาแนะนำค่ะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าว่าพึ่งไปต่อขนตามา ร้านนี้เนี่ย IG เขาชื่อว่า Last Box 77 ร้านตั้งอยู่ข้างตลาดบิ๊กซีอ่อนนุช เจ้าของร้านชื่อว่าพี่ดี และพี่เขาเนี่ยก็ต่อดีสมชื่อจริงๆค่ะ ขนตาร้านนี้เนี่ยนิ่มมากๆ เราสามารถเลือกทรงได้ว่าจะต่อแบบไหนพี่เขาเนี่ยออกแบบทรงให้เราได้ด้วย แล้วก็ต่อออกมาสวยถูกใจแน่นอนค่ะ ตอนนี้เนี่ยพี่เขามีโปรโมชั่นต่อ volume จาก 1,500 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท ทักเข้าไปสอบถามพี่เขาได้ใน IG แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะ แล้วพึ่งก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างด้วยค่ะ งั้นพึ่งก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย